สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly นะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารของวงการอนิเมะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันนะครับ ว่าจะมีอนิเมะเรื่องไหนมีการอัปเดตไหนมีข่าวคราวที่น่าสนใจ จะหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าคุณนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครนะครับอยาก support ค่าข้าว หรือค่ากาแฟพวกผม ตอนนี้ช่องผมนั้นมีช่องทาง Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าจริงๆครับ เอาละไปเข้าเนื้อหากันเลย ข่าวแรกหนึ่งห้องสองหัวใจอุ่นไอรักอนิเมะปล่อย พี วี ตัวใหม่ เตรียมฉายเมษายนนี้ Studio Apartment God Lighting Angel Include ที่มีการประกาศสร้างเป็นอนิเมะนะครับ เมื่อเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ล่าสุดได้มีการปล่อย พี วี ตัวใหม่ลำดับที่ สอง พร้อมกับภาพ visual มาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว สำหรับกำหนดการฉายจะเป็นภายในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้นี่เอง Studio Apartment Good Lighting Angel Include หนึ่งห้องสองหัวใจอุ่นไอรัก เดิมเป็นมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ของมาโตบะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารโชเนนกันกัน เมื่อเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีทั้งหมด ห้า เล่ม โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของโทคุมัตสึชินทาโร่ หนุ่มนักเรียนม.ปลาย ผู้ใช้ชีวิตคนเดียว ที่ได้พบกับโทวะ เด็กหญิงผู้ใส่ซื่อแสนบริสุทธิ์ และจิตใจดี ตรงระเบียงห้องของตนเอง ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้รู้ว่าเธอคือนางฟ้า การใช้ชีวิตอยู่ในห้องเดียวกันกับนางฟ้าต่อจากนี้ มาทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล ข่าวต่อไป ศิลปินเผยทำงานเขียนโดจิน คุ้มกว่า turn pro เป็นนักเขียนมังงะมืออาชีพ เมื่อเร็วๆนี้มีศิลปินนักเขียนมังงะคนหนึ่ง มีชื่อว่าอาเนทาโร่ ซึ่งเป็นนักเขียนโดจินที่อยู่ในวงการมานานแล้วคนหนึ่งครับ ได้เปิดประเด็นที่ทำให้เกิดการถกเถียงกันบนทวิตเตอร์ในหมู่ชาวญี่ปุ่น เนื่องจากเขาเสนอว่าการเขียนโดจินนั้นเป็นอาชีพที่ทำได้กำไรมากกว่าการเป็นนักเขียนมังงะมืออาชีพ โดยเขาบอกว่าเขานั้นอุทิศตัวให้กับการวาดและการเขียนมาเกือบตลอดชีวิต และที่สามารถประทังชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะเขาวาดงาน สิบแปด บวก และไม่ได้ผันตัวไปเป็นนักวาดมังงะมืออาชีพนั่นเอง และเขาขยายความต่อว่าในตลาดนักวาดมือสมัครเล่นนั้น สามารถมีรายได้มากถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานที่ขายไป ซึ่งต่างกับนักเขียนอาชีพที่ได้ค่ารอยัลตี้เพียงแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งสังเกตจากครีเอเตอร์คนอื่นๆ ที่มีความมั่นคงทางการเงินในระดับหนึ่งแล้ว ล้วนแต่ทำตาม pattern นี้กันทั้งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดูบิดเบี้ยวมาก อย่างไรก็ตาม คุณอาเนทาโร่บอกว่า เขาอยากให้อุตสาหกรรมมังงะพัฒนาต่อไป อยากให้มียุคที่นักวาดสามารถวาดอะไรก็ได้ตามใจชอบ และสามารถส่งมอบผลงานดังกล่าว ให้กับคนที่อยากอ่านได้แบบโดยตรง โดยไม่ผ่านคนกลาง ข่าวต่อไป ตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรีย อีกผลงานของผู้เขียนดันมาชิ ประกาศทำอนิเมะนะครับ Wistoria Wand and Sword ตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรีย อีกหนึ่งมังงะแฟนตาซีจากนิตยสารบัสเซสุโชเนนแมกกาซีน ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็นอนิเมะโดยแอคและบันไดนัมโคพิกเจอร์ โดยจะมีกำหนดการฉายภายในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง และก็ได้มีการปล่อยภาพ teaser visual และ พี วี ตัวอย่างออกมาให้รับชมกันอีกด้วย บอกเลยว่างานภาพรอบนี้จัดหนักจัดเต็มแน่นอน Wistoria Wand and Sword ตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรีย เป็นมังงะแนวแฟนตาซีผจญภัยของอาจารย์ โอโมริฟูจิโอะ ผู้เขียนดันมาชิ และวาดภาพประกอบโดยอาจารย์ อาโออิโทชิ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารแบสเซสุโชเนนแมกกาซีน เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ปัจจุบันมีทั้งหมด เก้า เล่มด้วยกัน โดยเป็นเรื่องราวของเด็กหนุ่มผู้ถือดาบวิลเซอร์ฟอร์สที่พยายามมุ่งสู่จุดสูงสุดในโลกเวทมนต์ และต้องการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับใครบางคนในวัยเยาว์ แต่เขากลับเป็นผู้ไม่มีพลังเวท ซึ่งวิธีเดียวที่จะไต่เต้าสู่จุดสูงสุดมีเพียงวิธีเดียว คือการโค่นล้มเหล่ามอนสเตอร์ใน dungeon ให้สิ้นซาก บทแห่งการผจญภัยที่มีเวทีเป็นเขาวงกตจึงได้เปิดม่านขึ้นแล้ว ข่าวต่อไป เจ้าของลิขสิทธิ์ Sousou no Frieren สั่งห้ามขายผลงานแนว สิบแปด บวก ใครที่ชื่นชอบตัวละคร และหวังว่าจะได้เห็นผลงานแนวผู้ใหญ่ของเรื่อง Sousou no Frieren หรือชื่อไทยคำอธิษฐานในวันที่จากลา จากฝีมือของเหล่าแฟนๆ และนักวาดโดจิน อาจจะต้องผิดหวังเสียแล้ว เพราะเมื่อเร็วๆนี้กระแสข่าวออกมาว่า ทางผู้ถือลิขสิทธิ์ ก็คือโชกาคุคัน นั้นได้อนุญาตให้แฟนๆนำเรื่องนี้ไปต่อยอดในแบบอย่างว่า เพื่อจุดประสงค์ในเชิงพาณิชย์เสียแล้วครับ โดยมีผู้ใช้ Twitter ได้แชร์ข้อความที่ทางเว็บไซต์ขายโดจินออนไลน์ ซึ่งก็คือแฟนซ่า เขียนตอบปฏิเสธกลับมา หลังจากที่มีผู้ใช้ลงทะเบียน วางขายโดจิน สิบแปด บวก ของเรื่อง Sousou no Frieren เนื่องจากผู้ถือลิขสิทธิ์ไม่ประสงค์จะให้มีผลงานล้อเลียนในลักษณะดังกล่าว จึงต้องระงับการขายตามนโยบายดังกล่าวครับ ครีเอเตอร์หลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่าผลงานของตนถูกระงับการขายในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีเรื่องฟรีเลนที่ดูเหมือนจะโดนเพ่งเล็งเป็นพิเศษ บางคนคาดว่าอาจเป็นเพราะเป็นมังงะที่มีความโด่งดังในหมู่ผู้ชมกระแสหลักเป็นพิเศษ ทางโชกาคุคันจึงตัดสินใจใช้สิทธิ์ห้ามเพื่อไม่ให้ภาพลักษณ์ของเรื่องเสีย ซึ่งศิลปินหลายคนก็ต้องยอมแต่โดยดี เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง และเห็นแบบนี้ผู้ใช้คนอื่นๆก็เกรงว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลอื่นๆก็คงจะดำเนินรอยตามแฟนซ่าต่อไปในอนาคต และรู้สึกเสียดาย บางคนก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นสามารถขอความร่วมมือแพลตฟอร์มห้ามขายงานแบบนี้ได้ อนิเมะหรือมังงะบางเรื่องจึงไม่มีผลงานโดจินขายในรูปแบบดิจิทัลเลย และบางคนก็รู้สึกว่าสมควรแล้ว เพราะงานบางงานที่ล้อเรื่องฟรีเลน ก็เลยเถิดมากเกินไปจริงๆ โดยเฉพาะกับตัวละครออร่าที่มักถูกปู้ยี่ปู้ยำในลักษณะที่รุนแรงครับ ข่าวสุดท้าย original อนิเมะสาวตีกอล์ฟของโยสตาร์ประกาศสร้างเป็นซีรีส์แล้ว ซาราอิโร่ยูนิตี้ original อนิเมะแนวสาวตีกอล์ฟเรื่องแรกของค่ายโยสตาร์พิกเจอร์ที่เคยมีการปล่อยให้ชมผ่านทาง YouTube แบบฟรีๆเมื่อเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และจากเสียงเรียกร้องของแฟนๆทำให้ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็นซีรีส์แบบยาวแล้ว โดยในครั้งนี้ได้มีการปล่อยภาพ teaser visual ที่เป็นภาพหลักของทั้งสามสาวออกมาด้วย สำหรับกำหนดการฉายและรายละเอียดเพิ่มเติมจะเผยในอนาคตอันใกล้นี้ ซาราอิโร่ยูนิตี้เป็น original อนิเมะสาวตีกอล์ฟที่เกิดจากความอยากตีกอล์ฟของคุณไซโต้เคนโกะ ผู้บริหารและ animator ของโยสตาร์พิกเจอร์ จนทำให้ทางบริษัทมีการดำเนินการสร้างอนิเมะแนวตีกอล์ฟที่ไม่ได้มีมานาน โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของวันหนึ่งในตอนเช้าที่ตื่นเร็วกว่าปกติ มินามิเด็กสาวที่หลงใหลในกีฬากอล์ฟและเป็นผู้เล่นมือใหม่ได้แพ็คกระเป๋าและคว้าไม้ของเธอและเตรียมออกไปตีกอล์ฟในวันนี้ และนอกจากนี้ยังมีเพื่อนอีกสองคนของเธออย่างฮารุกะและอายากะ คอยสอนความสนุกของกอล์ฟให้มินามิด้วย ถึงแม้ว่าทั้งสามคนจะอยู่ต่างโรงเรียนกันแต่กีฬากอล์ฟก็เป็นตัวกลางสานสัมพันธ์ของพวกเธอเข้าไว้ด้วยกันครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดของรายการ XOLUM Anime Weekly สัปดาห์นี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับมีข่าวสารเรื่องไหนที่ทุกท่านถูกใจกันบ้างหรือไม่ และถ้าเกิดใครนะครับมีข่าวสารที่น่าสนใจสามารถมาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเราอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากแฟนฟิกสำหรับแฟนอนิเมะและเหล่าผู้ชื่นชอบในอนิเมะเรื่อง Overlord โดยจะเป็นเรื่องราวของ player ส่วนหนึ่งที่ถูกย้ายมายังโลกใหม่ภายหลังที่เกมอิกดาซิลได้ปิดตัวลงไป ซึ่ง player คนนั้นมีชื่อว่าเฮียวกะแถมเขาไม่ได้มาเพียงคนเดียวแต่มาพร้อมกับ เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ความสามารถไม่ต่างไปจาก เอ็น พี ซี ของกิลไออุนโกเลยทีเดียว แต่นอกจากนี้เท่านั้นยังไม่พอ พวกเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี เผ่าเทพที่ว่ามานี้ ยังเป็นกิลด์ The Holy Spirit แถมกิลด์ที่ว่ามานี้ยังมีอันดับกิลด์สูงถึงอันดับที่หนึ่งในเกมอิกดาซิล เรื่องราวการปะทะกันระหว่างเฮียวกะกับเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ The Holy Spirit และไออุนโก พร้อมเหล่า เอ็น พี ซี จากกิลด์ไออุนโกจะเป็นอย่างไร แฟนๆต้องลองไปตามอ่านกันได้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description เลย เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM กันสักนิดหนึ่งนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของช่องเรา อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ